ซอยจุนี่ มีตับเนาะแล้วก็ เนื้อนะคะ นี่พี่น้องตับหวานๆเด้อนี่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 เห็นบ่นี่ อืม อืม แซ่บ นี่ค่ะทุกคนมาในซอยจุนะคะ ค่ะขออภัยผู้บ่กินดิบบ่กินเนื้อบ่กินตับบ่กินของดิบนะคะนี่ค่ะ ซอยจุนะคะมื้อนี้ซอยจุปะทะ แฮมเบอร์เกอร์เด้อพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะ นี่ก็เป็นผักกับแกล้มนะคะ จุเนื้อจุตับหวานๆค่ะ แจ่วขมๆเนาะพี่น้อง มันตาแซ่บบ่นี่ๆๆ เนื้อนะคะเนื้อแล้วก็ตับตับตับเนาะไป ปะๆไปกินกันเลยค่ะ มาเด้อพี่น้องนี่ๆๆมากินซอยจุนี่ มีตับเนาะแล้วก็ เนื้อนะคะ นี่พี่น้องตับหวานๆเด้อนี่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 เห็นบ่นี่ อืม อืม นี่ค่ะวันนี้ซอยจุปะทะแฮมเบอร์เกอร์เด้อพี่น้อง คุณสามีเพิ่นนี่เห็นบ่นี่อื
อืม
ม เอาลองกินสิอ
อื ม
ม
อืม
แซ่บคือกันบ่แซ่บ
แซ่บอร่อยอีหลีอืม
อืม อืมอืม อืม อร่อย อ่า